ดูไอ้เนี่ยเข่ายึด เข่างอนะ คลายกล้ามเนื้อน่ะ คลายไอ้กล้ามเนื้อบนเข่าเนี่ยกล้ามเนื้อ quadriceps เนี่ย ให้มันหย่อนลงนะพวกเรา เนี่ยขางอไม่ได้ขาเหยียด ไม่สุดอ่ะเพราะว่า กล้ามเนื้อมันยึดหน้าขามันยึด นะแล้วก็คลายมันนี่อันเดิม เจ็บไหมป้า เจ็บไหม คลายไป คลาย บิดคลายคลายมากๆไม่มีอะไรเลย นะมันคลายแล้วมันก็จะดี ทำทีละข้าง เป็นกันเยอะนะคนไข้เวลาหนาวๆยิ่งหดหมดอะ ล็อกไว้เนี่ยแล้วก็คลาย นะงอขึ้นมามากๆป้าเจ็บบอกนะนี่คลาย เนี่ย เมื่อมันคลายแล้วมันจะเหยียดสุดนะ เนี่ยนิ่มนะตรงกล้ามเนื้อไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ ITB เนี่ย นะแล้วก็ส่วนของ lateral นะ Vastus lateralis คลายอย่างนี้นะนี่อย่างนี้ ด้านหน้าก็ตึงได้ ด้านหน้าก็ตึง จับที่ตรงหน้า ยืด ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ตึงหน้าขานะเนี่ย ก็ยืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ระวังไอ้ส้นเท้ามันชนหัวเข่ามันเจ็บนะ นะ อันนี้ยืดหน้าขา งอขึ้นมา จับแนวนี้ แนวด้านหน้ายืดเหมือนกัน คลายได้เหมือนกันอันนี้กรณีของการปวดหน้าขาด้วย เนี่ยเวลาดัดหน้าขาก็ทำได้ไหม เนี่ยจับเนี่ยกด โยกเหมือนโยกไหล่เลย จับตัวกล้ามเนื้อตรงจุดเกาะของกล้ามเนื้อเนี่ย เยอะๆนะ งอเข้ามาดัด2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อย นะดัด เราก็มาดัดอย่างนี้ คลายรอบ ตัว สะโพกเลยนะ ต้องค้างไว้ด้วย ถ้าไม่ค้างมันก็ไม่ดีขึ้น ยืดเบาๆ จับดีๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยืดน่อง
ท้องขาตึง
ตึงท้องขาเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยต้องค้างไว้ด้วย นับถึง10ปรับข้อเท้า เนี่ย ถ่ายละ นะเบาๆกดเบาๆลง แค่นี้ก็เริ่มหย่อนแล้วนะต่างกับครั้งนี้เลยนะ ทำเสร็จแล้วดีขึ้นเลย นะ แล้วเราก็ไปลองไปทำฝั่งนี้อีกนะง่ายๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ